กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องอัดไทยอีกเหมือนเดิมนะครับช่องอัดไทยนั้นก็ยังนำข้อมูลเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆชนิดราคานะครับมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญ หรือก่อนการซื้อการขายนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีความเป็นมายังไงมีจำนวนผลิตมากน้อยขนาดไหนและมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาฝากกับพี่ๆเพื่อนเป็นประจำนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับดูให้จบคลิปนะครับข้อมูลจะได้ไม่ ตกหล่นนะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับมาดูกันครับวันนี้เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญ มหามงคลสมัยนะครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่บอกได้เลยว่าเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญ มหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปี 39 นี้นะครับถือว่าผลิตเยอะนะครับถือว่าส่วนหนึ่งก็เป็นบอกได้เลยว่าเป็นเหรียญกระสาบที่ลึกแต่ว่ามีจำนวนการผลิตและออกสู่ระบบหมุนเวียนด้วยนะครับสำหรับเหรียญกระสาบที่ลึกในสมัยนี้นะครับปี 39 นี้นะครับมหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับของพ่อหลวงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับนี่เป็นเหรียญ5นะครับที่ให้ดูนี่เหรียญ5นะครับแล้วก็มีกระแส มีราคาแพง ถึงหลักพัน 2,000 3,000นะครับก็มี การประกาศรับซื้อกันนะครับเดี๋ยวเป็นเหรียญแบบไหนเป็น เหรียญชนิดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะได้นำรายละเอียดมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนะครับจะได้รู้นะครับว่าเหรียญแพงเป็นแบบไหนและเหรียญแบบไหนที่ราคาไม่สูงเหรียญแบบไหนที่ราคาสูงนั่นแหละครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นอยู่ในมือผมนี้ก็คือเป็นเหรียญ5บาทนะครับในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกนะครับปี 39นะครับชนิดราคา5บาทนะครับการเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่24มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับเป็นเหรียญกระสาบคิวโปลิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับเหรียญนี้ชนิดราคา5บาทนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่52 ล้าน 183,000 กับอีก15เหรียญนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับแต่ว่ามีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงนะครับพระพักตรงนะครับส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นตราพระราชพิธี มหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปี 39 นั่นเองนะครับจำนวนการผลิตก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับซื้อขายกันทางออนไลน์นะปัจจุบันนี้มีการลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นะครับ เหรียญที่ใหม่บ้างเหรียญที่สวยๆนะครับก็จะอยู่ที่10 บาท 20 บาทถึง 25 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC ที่เขาประเมินไว้นะครับ ก็มีบางที่เขาลงประกาศขายเหรียญ UNC แบบไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้นเหรียญหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ50 บาทนะครับที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นะครับแต่นี่บอกไว้ก่อนนะครับเป็นการลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นะครับ เหรียญก็อย่างที่บอกนะครับการซื้อขายนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญและก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับว่าจะพอใจซื้อใจขายกันอยู่ในราคาเท่าไหร่นะครับเหรียญเก่าก็จะอีกราคาหนึ่งใหม่ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับแตกต่างกันก็อยู่ที่ การตกลงและก็สภาพของเหรียญนั่นนะครับ สำหรับเหรียญที่แพงนั้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าเหรียญที่เขาซื้อกันแพงๆราคาสูงๆนั้น เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ นี่เป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับก็คือเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 กาญจนาภิเษกปี 39 นะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนั้นจะขึ้นทางเดียวกันนะครับ ก็คือด้านหลังกับด้านหน้าเหรียญนั้น จะขึ้นทางเดียวกันนั้นเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับราคาก็ยังไม่แพงนะครับอย่างที่บอกไว้ที่ตอนต้นคลิปนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญพิเศษนะครับ ที่เขารับซื้อแพงๆจะเป็นแบบนี้ครับ จับด้านหัวตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนนะครับ ด้านก้อยก็จะสลับลงแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงที่เขาซื้อกันราคาหลักพันถึง 2,000 3,000 นะครับ กับเหรียญกาญจนาภิเษกปี 39 ชนิดราคา 5 บาทนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับ ก็คือด้านหัวกับด้านก้อยนั้นสลับกันขึ้นลงแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เขาตามหาและก็มีราคาที่แพงนะครับ แต่ก็เป็นเหรียญที่หายากมากเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับแต่ใครมีเหรียญเยอะๆก็ควรที่จะลองตรวจสอบดูนะครับ ลองพลิกดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสลับกันแบบนี้มีราคาแพงหลักพันถึง 3,000 บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ แล้วก็การตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับ ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ